สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้เอาใจคนที่ต้องการเล่นหารถที่อายุยังไม่เยอะนะครับรถมือสองที่อายุสักประมาณปี 2 ปี แต่ว่าไม่ได้อยากเกรดไม่ได้อยากเกรดที่ท็อปมากๆนะครับเพราะว่าอย่างตัวนี้ ก็คือหน้าปัจจุบันเลยหน้าหมูหน้าปัจจุบัน ถ้าถามว่าในเกรดของที่ผมเคยเอามาขายพวก ที่เป็นล็อกโคพวกที่เป็นเกรด mid เกรด high พวกนี้ราคามันก็จะค่อนข้างสูง นะผมก็เลยเอาตัวที่ ตัว Entry นะครับก็ถือว่าราคาจับต้องได้คือรถที่อายุไม่แก่มากพูดง่ายๆคือตัวนี้มัน 20.21 ก็คือรถปี 64 นะครับก็ประมาณปีเศษๆวันนี้มาดูกันนะมาดูชมสภาพกันสำหรับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ตัวหน้าปัจจุบันนี่แหละนะใครอยากจะเล่นหาอยากจะเน้นขับสบายพูดง่ายๆคือ ถ้าใครที่ซื้อ 4 ประตูเกียร์ออโต้ก็เหมือนว่ากึ่งเก๋งกึ่งกระบะ นะครับกึ่งเก๋งกึ่งกระบะคือเน้นขับสบายนะครับบรรทุกได้บ้างเล็กน้อย ไม่ถึงว่าบรรทุกได้เยอะเพราะว่าทุกวันนี้เป็นช่วงล่างแบบ super flex ก็คือแหนบมันเล็กนะครับรีดแหนบมาเล็กแล้วเราบรรทุก หนักไม่ได้ไม่เหมาะแต่เพื่อความที่จะเป็นรถอเนกประสงค์เน้นขับสบายนะครับเป็นรถเก๋งก็ได้เพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับใส่ของได้บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนี่ก็ มา confirm กันหน่อย ตัวนี้เป็น 2.4 Entry เกียร์ออโต้ปี 21 นะครับ 20.21 ดูที่เพจกันก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกเดิม ถ้าเป็นบล็อกเครื่อง 2004 ก็คือบล็อกเดิม 2 GDF TV 2393 cc ก็ยังเป็น 150 ม้า บิด 400 นะครับ เกียร์ 6 speed เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการปรับแต่งเป็นGD High เหมือนกับตัว 1KD นะครับ ก็ในเรื่องของ body ของความเดิมอะไรไม่ต้องพูดถึงเพราะรถมันยังใหม่อยู่ สำหรับคนที่ อยากได้รถที่มันตอบโจทย์ในยุคของน้ำมันแพง บล็อกเครื่อง 2004 ของ Toyota เองก็จะเป็นทางเลือกหนึ่ง ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันและก็ขับดีนะครับ ขับดีแล้วก็ smooth มากนะครับบล็อกเครื่องไอ้บล็อกเกียร์ของเกียร์6 speed ตัวนี้ก็คือ ยังไม่มีปัญหาในเรื่องของการกล่าวถึงว่าระบบเกียร์มีปัญหา ตั้งแต่ใช้มาตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันยังไม่มีคำครหายังไม่มีโดน complain เรื่องว่าระบบเกียร์มีปัญหาอะไรมาเนี้ยยังไม่มีชั้นแล้วตัวนี้ น่าจะใช้ไปอีกยาวสำหรับโตโยต้านะครับน่าจะใช้ไปอีกยาวสำหรับโตโยต้า นี่ สนนราคาก่อนเพราะว่าบางทีถ้าบางคนรอฟังราคาอยู่อาจจะแบบเฮ้ยให้บอกราคาบ่อยๆหน่อยนะครับบางทีเปิดดูอาจจะดูไม่ดูจบคลิปไงรู้อยู่ว่ารถสวยพร้อมซื้อกลัวไม่ทัน นะผมสนนราคาคันนี้อยู่ 729,000 บาท นะครับ 729,000 บาทรถใหม่น่าจะประมาณ8 8 8 8 4 874 884 ประมาณนี้นะครับซึ่งประมาณปีหนึ่งก็ราคาก็ร่วงหายไปถือว่าพอสมควรอยู่นะถือว่าพอสมควรอยู่ 729,000 บาทก็ แม็กนี่เป็นเกรดเดิมก็คือ 256 57 เพียงแต่ว่าเปลี่ยนเป็น รมดำนะครับเพราะว่าปกติคือรีโวมันจะเป็นสีเทาสีบอลเงินนะครับที่เป็นรมดำก็คือเป็นเกรดยางตัวเดิมก็สามารถจับใส่กันได้เลยถ้าใครจะต้องการแบบไม่ชอบแม็กรมดำต้องการแม็กสีสว่างก็เป็นเกรดเดียวกัน มีการปรับแต่งมาถามว่าออปชั่นตัว Entry เองเนี่ยก็ จะโดนตัดไปพอสมควร ก็จะโดนตัดออปชั่นไปพอสมควรจากตัวมิดนะครับพวกฟังก์ชันต่างๆรู้สึกมีแต่จอไม่มีกล้องใช่ไหม <laughs> พวกแอร์พวกอะไรก็จะเป็นแบบบิดธรรมดาก็คือเน้นราคาถูกเอาพูดง่ายๆนะครับแล้วก็ไม่หมื่นกิโล นะครับ warranty ทุกอย่างอยู่ครบ warranty ก็อีก2 ปีนะอีก2 ปีเพราะว่าออกมา21ใช่ไหม22 23อีก2 ปีนะ warranty ยาวๆนะเป็นเกียร์ ออโต้ ขับเคลื่อน2ล้อมี Eco Mode Power Mode ให้เหมือนเดิม Power Mode ที่ขับดีเหมือนกันนะ150 ไม้ก็วิ่ง150 160นี่ boost แป๊บเดียวเองนะแต่อย่าขับเร็วเลยนะครับอย่าขับเร็วอันตราย นะครับก็จะเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะแบบปรับแมนมือคือเน้นธรรมดานะครับกระจกพวกกระจกออโต้ก็ให้มาบานหนึ่งพูดง่ายๆคือถ้ามันจะให้มันครบเหมือนกับตัวมิดตัวไฮเนี่ยมันจะโดนบัฟกันเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นทางเลือกในอีกทางเลือกหนึ่งที่หลายคนไม่อยากใช้งบเยอะพูดง่ายๆคือไม่ได้เน้นฟังก์ชัน แต่ขอให้ได้รถปีใหม่ๆไม่น้อยๆสภาพดีๆนะก็เครื่องเกียร์มันตัวเดียวกันอยู่แล้วนะครับมาอันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ ฟังก์ชันออปชันเห็นไหม power outlet ยังไม่มีให้เลย <laughs> คือผมเข้าใจอยู่บางทีคือเรา รถใหม่ๆคือมันผลิตออกมาเป็นหลายรุ่นนะครับมีตัวถูกตัวแพง นะครับเพราะอย่างเกรด4ประตูอย่างเป็นตัว Rocco ตัวท็อปเองเนี่ย ตัวบนสุดมันก็ประมาณ1.2 ล้าน ใช่ไหมตัวล่างๆมาก็ประมาณ 7-8 แสนประมาณนี้ก็ให้มันแตกต่างกันหน่อยนะครับเดี๋ยวคนที่เขาซื้อตัวท็อปเขาจะเสียใจนะ <laughs> เนี่ยวันที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แหละก็คือ ช่วงล่างของพวกเขาเนี่ยมันก็เซ็ตมาใหม่พวกแหนบเนือะไรสังเกตว่าคือ แหนบเล็กเอาง่ายๆ Superflex คือเน้นขับนิ่มนวลนะครับสไตล์รถแหนบถามว่ามันจะนิ่มแบบนิ่มจ๋าเลยไหมก็ไม่แต่ว่ามันก็จะเซตตัวมาดีให้ความไม่กระด้างเหมือนกับตัวเดิม นะครับคือเขาเคลมมาอย่างนั้นนะแต่ผมลองขับก็ประมาณนั้นแหละมันก็แยกความแตกต่างไม่ได้ต่างกันมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าปกติผมจะขับรถคอยสปริงก็คือรถพวกรถ PPV แต่ถ้ารถแหนบเองผมว่ามันก็ ระดับหนึ่งถือว่าปรับแต่งได้ดีขึ้นช่วงล่างโตโยต้าเองก็โดน complain พอสมควรอยู่แล้ว นะ ใครที่อยากจะได้รีโว หน้าใหม่สวยๆนะครับรุ่นนี้ไฟท้ายไม่หายนะ แต่ต่อไปไม่แน่นะครับเพราะผมก็สวยดีนะครับไฟท้ายเลข3นะครับเลข3ประกบกันเป็นเลข8 Infinity นะครับแต่ถ้าเป็น 1.9 นะไม่แน่นะตัวพลิกโลกนะต้องจอดดีๆแต่ตัวนี้ยังไม่ต้องล็อกนะยังไม่ต้องล็อกฝายังไม่ต้องซื้อตัวล็อกเพิ่มนะครับ ไม่หายไม่หายยังได้อยู่ 729,000 บาทรถ 2.4 เครื่อง 2.4 ปี 20.21 หรือว่า 2564 ใครอยากจะซื้ออยากจะไม่ใครอยากจะจัดแบบไหนก็ว่ากันแต่ว่าราคานี้ไม่ขายเงินสดนะครับเงินสดไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มต้องบอกก่อนนะครับคือเป็นรถของ Toyota Leasing ถูกเพราะมาขายต่อเป็นมือสอง นะครับอันนี้ต้องบอกที่ไปที่มาเลย กรณีซื้อเงินสดไม่รวมภาษีแล้วเพิ่มแต่กรณีซื้อเงินผ่อนเองจัดแบบไหนก็ได้นะครับเพราะว่ารถโตโยต้าเองเนี่ยจะจัดแบบฟรีดาวน์จัดยาวจัดสั้น นะครับดอกเบี้ยถูกหรือเบี้ยแพงตามเครดิตลูกค้าตามเอกสารลูกค้าจัดได้ทุกเงื่อนไขเพราะว่าด้วยความที่เป็นแบรนด์หลักแบรนด์ตลาด นะจัดแบบไหนก็ได้แล้วก็รถสภาพอย่างนี้ไม่ต้องเดินทางมารถเดี๋ยวผมจัดส่งให้ถึงที่บ้าน นะครับคือมัน การันตีความเดิมให้อยู่แล้วนะครับถามว่าพวกรอยเลยขีดคงขีดข่วนนี่ต้องมีขัดเก็บสีเก็บงานแต้มสีก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับรถมือสองต่อให้ออกมาใหม่ยังไงมันต้องมีตำหนิ นะครับนิดหน่อย เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดานะใครสนใจคันนี้โทรมาหาส.ศักดาได้เลยนะสามารถทำสัญญาได้ทั่วประเทศจัดส่งได้ทั่วประเทศนะ ใครที่อยากจะให้ไปส่งที่ไหนจัดสัญญาที่ไหนก็รอรับรถที่บ้านได้เลยไม่ต้องเดินทางมาดูนะครับใหม่มาก <laughs> กินใหม่ยังอยู่ 729,000 โทรหาส.ศักดาที่ 099-759-1779 นะครับ 099-759-1779 อยากจะได้รีโวหน้าใหม่ 2.4 NT Auto PRERUNNER ไปใช้งานไม่ 16,000 โลก็ต้องคันนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากติดตามทุกคลิปทุกช่องทางของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เหมือนเดิม YouTube Facebook TikTok ทุกช่องทางที่เราทำช่อง Official ของทางร้านฝากติดตาม Follow ไว้นะครับมีเรื่องราวดีๆรถเข้าใหม่ตลอดสัปดาห์ช่วงนี้เพราะรถเข้าใหม่เยอะมากนะครับฝากติดตามทุกคลิปทุกช่องทางสวัสดีครับ